มีรถบางคันที่วิ่งผ่านไปเฉยๆแล้ว ไม่มีใครสนใจแต่ก็มีรถบางคันที่ทำให้ทั้งถนนต้องหยุดมองและ Omoda C5 2026 คือรถประเภทหลังมันไม่ได้แค่มา แต่มันปรากฏตัว อย่างมีพลังตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นในแสงอาทิตย์ยามเช้า คุณจะรู้สึกได้ถึงพลังของอนาคต ที่ผสมอยู่ในความงดงามของปัจจุบันมันคือดีไซน์ ที่ไม่พยายามเรียกร้องความสนใจแต่กลับดึงดูดทุกสายตาได้อย่างง่ายดาย มองแวบแรกอาจคิดว่ามันก็เหมือน SUV ทั่วไป กระจังหน้าไฟหน้าโลโก้แต่เมื่อมองใกล้ขึ้น คุณจะรู้ทันทีว่าไม่ใช่รถคันนี้ดูเหมือน มีชีวิต ราวกับว่ามันถูกสร้างขึ้นจากลมหายใจของลมมากกว่าฝีมือมนุษย์กระจังหน้าแบบไร้กรอบลายเพชร ขนาดใหญ่ ถูกออกแบบ ให้แผ่ขยายออกอย่างมั่นใจรับแสงและเงาเหมือนผิวของอัญมณีลวดลายทั้งหมดไหลต่อเนื่องไปจนถึงชุดไฟหน้าแบบ LED เมทริกซ์ที่คมกริบไม่มีรอยต่อทำให้ด้านหน้าของรถดูเหมือนโลหะเหลวที่กำลังเคลื่อนไหว เมื่อคุณยืนอยู่ตรงหน้ามันไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือคำประกาศ บางอย่างคำประกาศของคนที่ไม่กลัวจะโดดเด่นในฝูงชนรายละเอียดโครเมียมวางอย่างพอดีไม่เยอะไม่แย่งสายตาแต่มีอยู่ทุกที่ที่ควรจะมีไฟหน้า LED เมทริกซ์ส่องประกายราวกับดวงตาของสัตว์นักล่ามันไม่ได้แค่ให้แสงสว่างแต่มันตื่นขึ้น ด้วยลวดลายการเปิดไฟที่มีจังหวะเหมือนหัวใจดิจิทัล ที่เต้นพร้อมชีวิตของรถคันนี้ มองจากด้านข้างคุณจะเห็นความงามของเส้นสายที่ถูกปั้น มากกว่าถูกวาด ตัวรถดูราวกับกำลังเคลื่อนไหวแม้ในตอนที่มันหยุดอยู่กับที่เส้นโค้งไหลลื่นจากฝากระโปรงจนถึงท้ายรถอย่างมีจังหวะหลังคาลาดเอียงลงอย่างพอดีให้ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ตแต่ยังคงความกว้างขวางแบบ SUV ทุกส่วนของตัวถังถูกออกแบบให้แสงตกกระทบแล้วเกิดมิติทั้งเงาและประกาย นั่นคือศิลปะของการออกแบบที่แท้จริงล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่มีมุมเหลี่ยมเฉียบ และลวดลายโดดเด่น ให้ความรู้สึก พร้อมออกตัวทุกเมื่อเส้นขอบซุ้มล้อดูล่ำสันแต่ไม่แข็งกระด้างท่าทางของรถดูมั่นคงแข็งแรง และมีสมดุลที่ลงตัวมันไม่จำเป็นต้อง แสดงพลัง เพราะความมั่นใจมันแสดงออกมาเองจากทุกองศาเมื่อแสงเปลี่ยนรถคันนี้ก็เปลี่ยนไปด้วยแสงยามเช้าทำให้สีตัวถังดูสงบ และหรูหราแสงเย็นยามเย็นทำให้มันเป็นประกายราวกับทองแดงและเหล็กกล้ามันดูมีชีวิต และมีอารมณ์ในแต่ละช่วงเวลา Omoda เรียกแนวคิดนี้ว่า Art in Motion ศิลปะที่เคลื่อนไหว และคุณจะรู้สึกได้ถึง งานศิลปะนั้นในทุกเส้นโค้งทุกประกายของแสง เมื่อเดินเข้าใกล้รายละเอียดเล็กๆ ก็เริ่มสะกดสายตาเส้นไหล่ด้านข้างของรถดูเหมือนกล้ามเนื้อที่กำลังตึงแน่นมือจับประตูซ่อนอยู่ในแนวตัวถังเพื่อความเรียบหรู และลดแรงต้านลมกระจกมองข้างออกแบบ ให้ลู่ลมที่สุด เพื่อช่วยให้การขับขี่เงียบและมั่นคงเส้นคิ้วข้างล่างถูกออกแบบ ให้พาอากาศไหลผ่านอย่างเป็นธรรมชาติทุกมุมของรถถูกสร้างให้ สวย เพราะมีเหตุผล ด้านท้ายของรถคือบทสรุปของความกลมกลืนไฟท้ายแบบ full LED พาดผ่านความกว้างทั้งคันให้ลุคที่ล้ำสมัย และโดดเด่นในยามค่ำคืนเมื่อคุณเห็นแสงนั้น จากระยะไกลคุณจะรู้ทันทีว่านี่คือ Omoda ไม่ใช่คันอื่นเส้นสายของไฟท้ายได้แรงบันดาลใจจากแนวคิด เส้นแห่งพลัง ที่สื่อถึงความเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่งโลโก้ Omoda อยู่ตรงกลางอย่างสง่างามกันชนท้ายเสริม ด้วยดีไซน์สปอร์ตและคิ้วโครเมียมเล็กน้อยทำให้ภาพรวมดูแข็งแรงแต่ยังหรูหรา สิ่งที่ทำให้ดีไซน์ของ Omoda C5 2026 น่าประทับใจคือความเข้าใจใน อารมณ์ของผู้ขับ นักออกแบบไม่ได้แค่สร้างรูปร่างแต่สร้างความรู้สึกมันดูทรงพลังแต่สง่างามดูทันสมัย แต่ยังอบอุ่น เป็นดีไซน์ ที่ไม่เรียกร้องให้คนมองแต่คนจะมองมันเอง โดยไม่รู้ตัวลองจินตนาการว่าคุณขับรถคันนี้ผ่านเมือง ในยามค่ำคืนไฟถนนสะท้อนลงบนพื้นผิวโลหะราวกับคลื่นแสงที่ไหลไปตามเส้นตัวถังผู้คนหันกลับมามองด้วยความสงสัยว่ารถคันนี้คืออะไรแสงไฟหน้าและไฟท้ายส่องสว่างอย่างมีเอกลักษณ์ราวกับออร่าของมันเองคุณจะรู้ได้ทันทีว่า Omoda ไม่ได้แค่ นาดีไซน์รถแต่มันออกแบบ ประสบการณ์ แม้แต่รายละเอียดเล็กที่สุดอย่างกระจกข้างแบบไร้กรอบราวหลังคาที่กลืนไปกับโครงรถหรือสีของโครเมียมที่ไม่ฉูดฉาดเกินไปทุกอย่างบ่งบอกถึงความตั้งใจในการออกแบบมันคือความลงตัวระหว่างเทคโนโลยี และศิลปะระหว่างพลัง และความสงบ Omoda C5 2026 คือรถที่ทำให้การเคลื่อนไหว ดูสวยงามเหมือนการเต้นรำมันไม่ต้องแกล้งล้ำมันแค่เป็นตัวของมันเองในยุคอนาคตทุกเส้นสายมีจังหวะทุกพื้นผิวมีชีวิตทุกองศามีเรื่องราว และนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างอย่างแท้จริง เมื่อคุณมองไปที่ Omoda C5 2026 สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาอาจเป็นดีไซน์อันล้ำสมัยเส้นสายโค้งมนที่เฉียบคมไฟเลดที่โดดเด่น และท่าทางของรถที่เหมือนพร้อมจะเคลื่อนไหวแม้ในขณะที่จอดอยู่กับที่แต่ความมหัศจรรย์ที่แท้จริง เริ่มต้นขึ้น เมื่อคุณกดปุ่มสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ที่ค่อยๆตื่นขึ้นเสียงที่ไม่ดังจนรบกวน แต่หนักแน่นพอจะทำให้หัวใจเต้นตามเพราะใต้ฝากระโปรงนั้นซ่อนหัวใจแห่งเทคโนโลยีอันชาญฉลาด เครื่องยนต์เทอร์โบ 1.5 ลิตรที่เป็นหัวใจของการขับเคลื่อนรุ่นใหม่นี้ นี่คือหัวใจที่ไม่จำเป็นต้องคำรามเพื่อพิสูจน์พลังของมัน มันเต้นด้วยจังหวะแห่งความแม่นยำความสมดุล และความสง่างามให้กำลังสูงสุด 147 แรงม้า และแรงบิด 230 นิวตันเมตรตัวเลขอาจไม่ดูหวือหวา แต่จุดเด่นของมันคือ ความกลมกล่อม ระหว่างสมรรถนะ และความประหยัดที่ถ่ายทอดพลังอย่างนุ่มนวลแต่มั่นคงเหมือนจังหวะของการหายใจที่เป็นธรรมชาติ เมื่อคุณแตะคันเร่งครั้งแรกแรงขับถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่มีการกระชาก ไม่มีการหน่วงมัน พุ่งไปข้างหน้าอย่างเรียบเนียนแต่มั่นใจเครื่องเทอร์โบทำงานอย่างฉลาดกำลังมาแบบเป็นเส้นตรงจังหวะการเร่งนั้น นุ่มนวลแต่หนักแน่นเหมือนรถกำลังอ่านความคิดของคุณล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่คับคั่งหรือบนถนนโล่งยาว Omoda C5 ก็ตอบสนองได้อย่างเที่ยงตรง ทีมวิศวกรของ Omoda ไม่ได้ต้องการสร้างแค่รถ SUV ขนาดกลางทั่วไป พวกเขาต้องการสร้างเพื่อนร่วมทางที่เข้าใจผู้ขับอย่างแท้จริง ดังนั้นสมรรถนะของเครื่องยนต์นี้จึงไม่ได้วัดแค่แรงม้าแต่วัดจากความรู้สึกของการตอบสนองทุกแรงกดของเท้าทุกการขยับของพวงมาลัยเครื่องยนต์ จะตอบกลับด้วยความแม่นยำราวกับเข้าใจภาษากายของผู้ขับ เมื่อคุณขับผ่านถนนในเมืองที่รถแน่นขนาดเพียงแต่คันเร่งเบาๆกำลังเครื่อง ก็ส่งออกมาในปริมาณที่พอดี ให้คุณแซงหรือเคลื่อนตัวได้อย่างมั่นใจระบบเกียร์ CVT ที่ปรับจูนใหม่ ในรุ่นปี 2026 ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมันรักษารอบเครื่องให้อยู่ในจุดที่สมบูรณ์ที่สุดทั้งเสียงเงียบและการตอบสนองที่เป็นธรรมชาติ มันให้ความรู้สึกเหมือนรถกำลังเรียนรู้ สไตล์การขับของคุณทีละนิด เมื่อออกสู่ถนนโล่งเครื่องเทอร์โบเริ่มส่งเสียงเบาๆราวกับกระซิบการเร่งแซงทำได้ง่ายกำลังไหลออกมาอย่างมั่นคงคุณรู้สึกได้ถึงแรงบิดที่คอยผลักคุณไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องรถมีความมั่นคงแต่ไม่แข็งกระด้างพวงมาลัยตอบสนองได้อย่างแม่นยำทุกโค้งทุกทางตรงให้ความรู้สึกควบคุมได้อย่างเป็นธรรมชาติ Omoda ไม่ได้พยายามทำให้ C5 เป็นรถสปอร์ตที่เร้าใจ แต่ต้องการให้มันเป็นรถที่ขับแล้วสบายใจ ทุกการเคลื่อนไหวถูกออกแบบ ให้ลื่นไหลมีความมั่นใจ และไม่สูญเสียความสง่างามการขับในเมืองให้ความรู้สึกผ่อนคลายการขับทางไกล และให้ความรู้สึกมั่นคง และการขับบนถนนคดเคี้ยว ให้ความรู้สึกสนุกอย่างพอดี ภายในห้องโดยสารเสียงรบกวนจากภายนอกแทบไม่มีให้ได้ยิน การเก็บเสียงทำได้ดีเยี่ยมเสียงเครื่องยนต์แผ่วเบา และนุ่มนวลเหมือนจังหวะหัวใจของคนขับเมื่อคุณเร่งความเร็วเสียงเครื่องยนต์จะดังขึ้นเล็กน้อยแสดงถึงชีวิตชีวาแต่ไม่เคยดังจนรบกวนบรรยากาศภายในจึงยังคงความสงบและหรูหรา แนวคิดการออกแบบเครื่องยนต์ของ Omoda คือ ความสมดุล พวกเขาไม่เพียงแค่เพิ่มแรงม้าแต่พยายามทำให้เครื่องยนต์ระบบเกียร์และช่วงล่างทำงานร่วมกันอย่างลงตัวทุกส่วนเสริมกันเพื่อสร้างประสบการณ์ขับที่กลมกล่อม และมั่นใจโครงสร้างช่วงล่างก็ถูกปรับให้แข็งแรงขึ้นเล็กน้อย เพื่อการทรงตัวที่ดีแต่ยังคงซับแรงสะเทือนได้อย่างนุ่มนวลคุณสามารถสัมผัสได้ถึงความนิ่งแม้บนถนนขรุขระเมื่อลงโค้งรถจะเอียงในมุมที่พอดีให้ความรู้สึกควบคุมได้โดยไม่เสียความนุ่มนวลมันคือ ความมั่นใจที่ขับเคลื่อนได้ในทุกจังหวะ สิ่งที่น่าทึ่งคือความสามารถในการปรับตัวของ C5 ในแต่ละสภาพถนน ในเมืองมันคล่องตัวเหมือนรถขนาดเล็กบนทางโค้งมันมั่นคง และเชื่อมั่นได้บนทางด่วนมันนิ่ง และเงียบเหมือนลอยไปกับลมทั้งหมดนี้มาจากการจูนเครื่องยนต์เทอร์โบที่ตอบสนองได้พอดีทุกสถานการณ์และแน่นอนว่า Omoda ใส่ใจเรื่อง ความประหยัด ไม่แพ้สมรรถนะระบบเทอร์โบถูกออกแบบ ให้ใช้พลังงาน อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเครื่องยนต์น้ำหนักเบาระบบจัดการเชื้อเพลิงอัจฉริยะทำให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพทุกหยดของน้ำมันถูกใช้เพื่อสร้างพลังให้มากที่สุด เป็นสมรรถนะที่ คำนึงถึงทั้งสิ่งแวดล้อมและกระเป๋าสตางค์ของคุณ แต่เมื่อคุณปรับโหมดการขับเป็น Sport Mode ความรู้สึกทั้งหมดจะเปลี่ยนทันทีรถดูเหมือนตื่นขึ้นพลังที่สงบถูกปลุกให้กระชับขึ้น คันเร่งตอบไวขึ้นเกียร์ลากรอบนานขึ้น และพวงมาลัยหนักแน่นขึ้น คุณจะได้ยินเสียงเทอร์โบหมุน เร็วกว่าปกติกำลังพุ่งออกมาอย่างต่อเนื่องความเร้าใจที่เรียบหรูแต่หนักแน่นกำลังเริ่มต้นขึ้นนี่แหละคือเสน่ห์ของ Omoda C5 2026 รถที่มี 2 บุคลิกในคันเดียวโหมดปกติ สุภาพเรียบหรูและประหยัดพลังงานเหมาะกับชีวิตประจำวันโหมดสปอร์ต สนุกเร้าใจ และพร้อมจะท้าทายทุกโค้งรถไม่ต้องการเสียงดังเพลง บอกว่ามันแรงมันเพียงแค่ แสดงให้คุณรู้สึกได้ ทุกครั้งที่คุณขับมันให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเต้นไปกับจังหวะของคุณรถตอบกลับอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนกำลังพูดคุยกับคุณผ่านเสียงเครื่องยนต์ และแรงบิดเครื่องยนต์เทอร์โบของ Omoda C5 2026 ไม่ใช่แค่หัวใจของรถแต่มันคือ ภาษาที่ถ่ายทอดความเข้าใจระหว่างคนกับเครื่องยนต์ บนทางลาดชันเครื่องยนต์ยังส่งแรงบิดได้ต่อเนื่อง ไม่มีอาการหน่วงบนทางลงระบบเกียร์ช่วยเบรกเครื่องให้คุณควบคุมได้ดีขึ้น มันคือสมรรถนะที่ชาญฉลาด ไม่ต้องแสดงออกเสียงดังแต่ทำให้คุณรู้สึกได้ถึงความมั่นใจ ในระยะทางไกลเครื่องยนต์ยังคงทำงานอย่างราบรื่น รอบเดินเบาเงียบสงบความเร็วคงที่โดยใช้พลังงานต่ำคุณสามารถขับต่อเนื่องหลายร้อยกิโลเมตรได้ โดยไม่รู้สึกเหนื่อย เพราะรถให้ความรู้สึกผ่อนคลายแต่มั่นคง และสิ่งที่เหนือกว่าตัวเลขทั้งหมดคือ อารมณ์ ที่เครื่องยนต์ถ่ายทอดออกมาความรู้สึกของการเชื่อมต่อความมั่นใจในทุกการเคลื่อนไหวทุกครั้งที่เสียงเครื่องยนต์สูงขึ้น ในจังหวะที่คุณต้องการมันเหมือนหัวใจของรถและหัวใจของคุณกำลังเต้น พร้อมกัน Omoda C5 2026 ไม่ได้สร้างมาเพื่อพิสูจน์ว่าแรงกว่าใครแต่มันถูกสร้างมาเพื่อให้คุณรู้สึกได้ ถึงความสุขในการขับขี่ที่สมดุลสมรรถนะที่มีชีวิตพลังที่เข้าใจคุณ และความกลมกล่อมระหว่างความเร็วกับความสบาย เมื่อคุณดับเครื่องเสียงเงียบลงเหมือนลมหายใจสุดท้ายของการเดินทางในวันนั้น คุณมองกลับไปที่รถอีกครั้งรู้สึกถึงรอยยิ้มบางเบาที่ผุดขึ้น โดยไม่รู้ตัวเพราะคุณรู้แล้วว่า มันไม่ได้เป็นแค่การขับรถ แต่มันคือ บทสนทนาระหว่างคุณกับเครื่องยนต์